สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ช่วงนี้ฝนตกอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย รักษาสุขภาพกันบ้างนะคะ แล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายดูแลสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจให้แข็งแรงอยู่เสมอ ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บเป็นดีที่สุดค่ะ วันนี้ทางทีมงานมาร่วมงานใหญ่ในวันอาทิตย์ที่ 2 พฤศจิกายน 2557 ตรงกับขึ้น 11 ค่ำเดือน 12 มีพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปี 2557 เพื่อสร้างศาลาอเนกประสงค์ ณ วัดวิชิตสังฆาราม หรือวัดควร ตำบลตลาดใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนี่เองค่ะ งานดังกล่าวมีท่านสมใจสุวรรณสุภพนา นายกเทศมนตรีนครภูเก็ต เป็นประธานในพิธีทอดกฐินสามัคคี ประจำปี 2557 ทั้งนี้เพื่อวัตถุประสงค์สร้างศาลาอเนกประสงค์ โดยมีบรรดาพุทธศาสนิกชน ผู้มีจิตศรัทธาเข้าร่วมงานจำนวนมาก ซึ่งทางชมรมผู้สื่อข่าวจังหวัดภูเก็ต ก็ได้เข้าร่วมเป็นคณะเจ้าภาพกฐินในปีนี้ด้วย สำหรับคณะเจ้าภาพกฐินในปี 2557 มีมากมาย เอ่ยกันจนจบรายการก็คงไม่จบเป็นแน่ค่ะ ทางทีมงานจึงขออนุญาตเอ่ยนามบางท่านนะคะ ที่ประกอบไปด้วย เทศบาลนครภูเก็ต โรงเรียนอนุบาลภูเก็ต โรงเรียนสตรีภูเก็ต โรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัย โรงเรียนกาญจนวัฒน์วิทยา โรงเรียนกนกขวัญ ชมรมผู้สื่อข่าวจังหวัดภูเก็ต และท่านอื่นๆ อีกมากมายค่ะ การทอดกฐินนับว่าเป็นพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาที่สำคัญอย่างยิ่ง ซึ่งมีช่วงเวลาจำกัดเพียงปีละ1 เดือน ระหว่างแรม1ค่ำเดือน 11 ถึงขึ้น15ค่ำเดือน 12 เท่านั้น จึงถือว่าการทอดกฐินนั้นได้บุญและได้อานิสงส์มาก เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีที่สำคัญดังกล่าวของพระพุทธศาสนา และเป็นประจำทุกปี ในปีนี้ทางคณะกรรมการวัดวิชิตสังฆาราม จึงได้ร่วมกับพุทธศาสนิกชนดำเนินการจัดการทอดกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช 2557 ขึ้น ปัจจัยที่ได้รับจากท่านผู้มีจิตศรัทธาที่ร่วมบุญในครั้งนี้ จะนำไปสร้างศาลาอเนกประสงค์ ณ วัดวิชิตสังฆาราม เพื่อพัฒนาวัดให้เจริญก้าวหน้าสืบไป วัดวิชิตสังฆาราม เดิมชื่อ วัดอนุชิตสังฆาราม สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2401 โดยพระยาภูเก็ตโลหะเกษตรารักษ์ หรือพระยาวิชิตสงคราม เจ้าฟ้าเมืองภูเก็ต ตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 นับได้ว่าเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดภูเก็ต มาเป็นระยะเวลายาวนานถึง 156 ปี ปิดท้ายขอนำคำปรารภของท่านเจ้าอาวาส พระครูปริยัตยานุยุตมาเผยแผ่ แก่ทุกท่านที่ได้ร่วมในงานวันดังกล่าว มีใจความสำคัญว่า การบำรุงพระพุทธศาสนาเป็นหน้าที่ของพุทธบริษัททั้งหลาย วัดถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญยิ่งในการดำรงพระพุทธศาสนา ซึ่งจะต้องได้รับการปรับปรุงและพัฒนาให้มีความเจริญก้าวหน้าสืบไป วันนี้อิ่มบุญกันทั่วหน้าเลยนะคะ กับกิจกรรมอันดีเพื่อพุทธศาสนิกชนของเราได้มาร่วมกับชุมชนทุกส่วน ไม่ว่าจะเป็นชมรม สมาคม หน่วยงานภาครัฐ และหน่วยงานภาคเอกชน โรงเรียนต่างๆ เป็นกิจกรรมส่งเสริมความดี เพื่อพุทธศาสนิกชนทุกคน และที่สำคัญทางวัดจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ทางทีมงานช่างโชคดีเลยค่ะ ที่มีโอกาสมาร่วมทำบุญกุศลร่วมกันกับทุกคน ท่ามกลางรอยยิ้มแห่งความสุข และสุดท้ายนี้ เราขออำนวยพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงดลบันดาลให้พุทธบริษัทผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลาย จงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเทอญ